ที่ญี่ปุ่นมีวัดเล็กๆแห่งหนึ่ง ตั้งอยู่ท่ามกลางความเงียบสงบของเกียวโต สวนหินที่เงียบสงบและแฝงด้วยปริศนา วัดนี้มีชื่อว่าเรียวอันจิ แปลว่าวัดมังกรสงบ สิ่งที่ดึงดูดผู้คนจากทั่วโลกไม่ใช่เจดีย์ ไม่ใช่พระพุทธรูป แต่คือสวนหินที่ดูว่างเปล่า ว่างแต่กลับเต็มไปด้วยความหมาย มีหินสิบห้าก้อนวางกระจายอยู่บนกรวดขาว แต่ไม่ว่าคุณจะมองจากมุมไหนจะเห็นได้เพียงแค่สิบสี่ก้อนเท่านั้น หากจะเห็นก้อนที่สิบห้าต้องมองจากใจที่สงบ หินก้อนสุดท้ายมักซ่อนอยู่เสมอ เหมือนความจริงในชีวิตที่เราไม่มีวันเห็นครบทุกด้าน ธรรมชาติไม่ได้ผิดพลาด แต่มันกำลังสอนให้เรายอมรับความไม่สมบูรณ์ด้วยใจสงบ เพราะความไม่สมบูรณ์อาจนำเราเข้าสู่ธรรมะที่ลึกกว่าเดิม ชีวิตไม่จำเป็นต้องครบถึงจะงดงาม เราไม่จำเป็นต้องเห็นครบทุกด้าน แค่รู้จักยอมรับความไม่สมบูรณ์ก็พบกับความสงบในใจได้เสมอ นี่คือสัญลักษณ์ของธรรมะที่ไม่อาจเข้าถึงได้ด้วยตา แต่เข้าถึงได้ด้วยใจ และที่วัดแห่งนี้มีมุมหนึ่งของสวน มีบ่อน้ำเล็กๆที่เรียกว่าสึคุบะอิ บนกระถางหินมีข้อความจารึกไว้ว่า ข้าพเจ้ารู้จักความพอ คำสลักนี้ดูเรียบง่าย แต่สะท้อนถึงปัญญาแห่งเซนอย่างลึกซึ้ง เพราะเมื่อเรารู้จักความพอ ใจก็สงบ แม้อยู่ท่ามกลางความไม่แน่นอนของโลก เราไม่ต้องเห็นครบทุกด้าน แค่รู้จักยอมรับความไม่สมบูรณ์ก็พบกับความสงบในกายใจได้เสมอ ธรรมะไม่สอนให้ทุกอย่างสมบูรณ์ แต่สอนให้เรารู้จักใช้ชีวิตได้อย่างสงบสุข เรียวอันจิไม่ได้แค่ให้เราดู แต่เชื้อเชิญให้เราหยุดฟังใจและตื่นรู้ในความว่างนั่นเอง สาธุ